แต่ละอันเนี่ย แต่ละรายการเนี่ย มี n ตัวนะครับ เขาให้ เอส หนึ่ง และ เอส สอง มาแล้วก็ ให้ k มานะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นจำนวนเต็ม ให้ k ที่เป็นจำนวนเต็มออกมานะครับ อีกตัวหนึ่ง ให้ออกแบบอัลกอนะครับ ที่ใช้เวลา O n log n ครับ ในการหาจำนวนเต็มสองตัวหรอครับ ตัวหนึ่ง มาจาก เอส หนึ่ง ถูกครับ อีกตัวมาจาก เอส สอง นะครับ ที่ผลรวมเท่ากับ k ถูกครับ ที่ผลรวมเท่ากับ k ครับ วิธีง่ายๆนะครับ วิธีแรกเลยเนี่ยครับ ถ้าทำถ้าเราคิดง่ายๆหรอครับ เราเอาสอง array นี้มารวมกันนะครับ เอา เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ย มารวมกันถูกครับ แล้วก็ซอสครับ แล้วก็ทำเหมือนข้อสิบห้าครับ เหมือนข้อสิบห้าครับ ถ้าเราคิดง่ายๆครับ คิดอย่างนี้ มันก็จะผิดนะครับ ครับ วิธีจะผิด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราได้มาเนี่ยจะไม่รู้ว่าข้อมูลสองตัวเนี้ยมาจาก เอส หนึ่ง และ เอส สอง หรือเปล่าหรือครับ เพราะมันอาจจะเป็นข้อมูลจากอะไรตัวเดียวกันก็ได้หรือเปล่าครับ นั้นวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆเนี่ย วิธีที่สองนะครับ ครับ ก็ทำการ ยังไงดีครับ sort array เอส สอง ก่อน sort เอส สอง นะครับ ครับ เอส สอง จะเป็น array ที่ sort แล้วนะครับ ครับ เราสามารถทำเป็น sort ได้ใช้เวลา O n log n นะครับ จากนั้นเราก็วิ่งนะครับ วิ่งใน array ของ เอส หนึ่ง นะครับ ก็คือเราก็หาใช้ binary search หานะครับ วิ่งหาใน array เอส สอง นะครับ วิ่งหาใน array เอส สอง ค่าคือค่าอะไรครับ ก็คือค่า k ลบกับ เอส หนึ่ง ตัวที่ i ถูกไหมครับถูกครับพอต้องการหาให้บวกกันได้ หาค่าใน เอส สอง ที่บวกกันได้ k ถูกไหมครับ ก็คือ ก็คือค่าเท่านี้ถูกไหมครับถูกปะคือค่าใน เอส สอง นะครับ ที่ได้ค่าเป็น เอส หนึ่ง ลบ i เนี่ย บวกกับ เอส หนึ่ง i ถูกครับ เท่ากับ k ถูกครับถูกปะต้องการหาค่านี้นะครับ แต่ว่าต้องการหาค่านี้ครับ ตรงนี้ใช้เวลาเป็น O log n นะครับ binary search ใช้เวลา O log n วิ่ง n ตัวหรือครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาเป็น O n log n ถูกไหมครับ ดังนั้นอัลกอเนี่ย ก็ใช้เวลารวมเป็น O n log n นะครับ ก็ได้ตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ไปข้อสิบเจ็ดนะครับ ข้อสิบเจ็ด มี array A นะครับ เก็บจำนวนเต็ม ต่างกันหมดนะครับ ที่เรียงลำดับแล้วด้วยนะครับ ที่ซ้อนแล้วครับ หา เอ ไอ ที่เท่ากับ i นะครับ ถ้ามีในเวลา log n นะครับครับ ข้อนี้จะทำไงครับดูก่อนว่าเวลาใช้อะไรหรอครับ ใช้เวลา log n เนี่ย สิ่งที่เราใช้ log n ได้แต่ว่าเราต้องตัดครึ่งได้หรอครับ ก็คล้ายๆพวก binary search หรืออะไรก็ได้ครับ ที่ตัดข้อมูลทิ้งไปครึ่งหนึ่งได้ แล้วเราก็พยายามคิดให้มันตัดทิ้งได้นะครับ ครึ่งหนึ่งลองพิจารณา array นี้นะครับครับ นี่ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ข้อมูลเป็นสองเท่าไหร่ดีวะครับ ข้อมูลต่างกันหมด สอง สาม เป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับ ผมจะได้ได้ยังไงครับเนี่ย O log n นะครับ ก็คือเอาตัวอย่างที่คิดง่ายก่อนนะครับ สมมติ สี่ หก เจ็ด นะครับ ถ้าตรงกลางเนี่ย เป็นห้าแล้วครับเอาค่านี้เป็นหกแล้วครับ ค่า เอ สี่ เป็นหกแล้วครับ เป็นหก ข้อมูลฝั่งนี้ต้องซ้อนแล้วถูกครับ ก็ได้เป็น เป็นอะไรก็ได้ที่มากกว่าหกถูกครับ มากกว่าหก ครับ ค่าอะไรก็ได้ที่มากกว่าหก ซึ่งมันต้องซ้อนไปแล้วเป็นจำนวนเต็มก็คือเป็นได้ตั้งแต่เจ็ด แปด เก้าถูกครับ ที่น้อยที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่มีทางเท่ากันได้ถูกครับพวกนี้ ถูกปะ แสดงว่าข้อมูลถ้าสมมติเราเช็คนะครับว่า ถ้า am ส่วนสองเนี่ย ครับ มากกว่า m ส่วนสอง ครับ แสดงว่าถ้าจะเป็นไปได้คืออยู่ที่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวถูกป่ะครับ อยู่แค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันจะเป็นไปได้ หาเหมือนเดิมถูกป่ะครับ หาตำแหน่งที่ L จนถึง m ส่วนสองถูกป่ะครับ ครับ แต่ถ้าสมมติมันไม่เท่านะครับ ถ้ามันมากกว่า ครับ น้อยกว่า am น้อยกว่า m ส่วนสอง ก็ได้ทำนองเดียวกันถูกป่ะครับ แสดงว่าเป็นไปได้แค่ ฝั่งขวาถูกป่ะครับ ก็คือ m ส่วนสองบวกหนึ่ง ครับ แสดงว่าเป็นไปได้แค่ ฝั่งขวา นะครับ ตรงนี้เราอาจจะลบหนึ่งทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เพราะ m ส่วนสองเราเช็คไปแล้วว่าไม่ใช่ ครับ ถ้าไม่น้อยกว่าและไม่มากกว่าคือเท่ากันถูกครับ แล้วก็ return m ส่วนสองนะครับ เอากอตัวนี้นะครับ เอากอตัวนี้ก็ใช้เวลาแค่ o log n ถูกไหมครับ เพราะเหมือน binary search คือใช้เวลาแค่ o log n จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดดีๆเนี่ยโจทย์ข้อนี้นะครับ มันมี บั๊กนะครับ ครับ พี่รู้สึกว่ามันทำได้แค่ โอ หนึ่ง นะครับ ก็คือ มันไม่ได้แค่ เอ หนึ่ง ถูกไหมครับ ที่จะเท่ากับ i ได้นะครับ ถูกครับ คือมีแค่ เอ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ที่จะเท่ากับหนึ่ง อ๋อ โอเคครับ พี่คิดผิดนะครับ คือใช้เวลานี้ใช้วิธีนี้ครับ เพราะว่าค่ามันบอกว่าเป็นจำนวนเต็มเฉยๆถูกไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ก็คือเป็นจำนวนเต็มลบได้นะครับ อาจจะเป็นลบ น่าจะเป็นสาม ครับ ลบสอง ลบสี่อะไรก็ได้นะครับ เป็นจำนวนเต็มลบได้ครับ วิธีการคิดก็คืออย่างนี้ถูกไหมครับ เหมือนเป็น binary search ธรรมดา นี่กรณีที่ตรงกลางมากกว่าครับ ถ้าตรงกลางน้อยกว่า ครับ